สวัสดีจ้า วันนี้แสบชวนทุกคนมาทำขนมเต้าส่วนนะจ๊ะ ใช้ถั่วเขียวเลาะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แช่น้ำค้างคืนไว้เลยนะจ๊ะ ก็จะได้ตามนี้เลยจ้า นึกอยากกินเมนูของหวานเลยจัดเลยจ้า เมนูนี้เต้าส่วน หลังจากที่แช่น้ำไว้ค้างคืนแล้วแสบก็จะนำมาล้างน้ำอีกนะจ๊ะ สายขนมหวานเตรียมรอเลยจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือทำไปพร้อม ๆ กันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ล้างถั่วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หลังจากนั้นนำถั่วที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมานึ่งได้เลยจ้า แสบจะนึ่งประมาณ สามสิบ นาทีนะจ๊ะ พอเสร็จแล้วนะจ๊ะ ถั่วของเราก็จะได้ตามนี้เลยจ้า เรามาสังเกตว่าถั่วของเราได้หรือยังนะจ๊ะ แสบจะลองบีบบีบดูนะจ๊ะ เละแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ วิธีทำขนมเต้าส่วนก็ง่าย ๆเลยนะจ๊ะ ตามนี้เลยจ้า เดี๋ยวเรามาทำพร้อม ๆ กันจ้า ตอนนี้นำหม้อมาตั้งนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำลงไปเลยจ้า ใช้น้ำเปล่านะจ๊ะ เติมลงไปเลย พอน้ำของเราเริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยจ้า คนน้ำตาลทรายให้ละลายเลยนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปแสบก็จะใช้แป้งมันที่ละลายน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เทใส่ลงไปเลยจ้า เราต้องคนบ่อยๆนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้แป้งของเราจับตัวเป็นก้อนนะจ๊ะ วิธีทำสูตรนี้นะจ๊ะ น้ำเต้าส่วนของเราจะใสมากเลยนะจ๊ะ ไม่ขุ่นเลยทำให้น่าทานมากๆเลยจ้า นี่ตามนี้เลยนะจ๊ะ วิธีการทำก็ง่าย ๆเลยนะจ๊ะทุกคน หลังจากคนน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปนำถั่วที่เรานึ่งเสร็จนะจ๊ะ เทใส่ลงไปเลยจ้า นี่ หลังจากนั้นก็ค่อยๆ คนไปอีกสักนิดนึงนะจ๊ะ ให้พอเดือดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเลยจ้า นี่ก็จะได้ตามนี้เลยนะจ๊ะ เต้าส่วนสูตรแม่แสบน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะทุกคน ไม่ข้นนะจ๊ะ ใสกิ๊กเลยนะจ๊ะ น่ารับประทานมากๆเลยจ้า หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเรามาทำในส่วนของกะทิกันเลยนะจ๊ะ แสบก็จะใช้หม้อตั้งนำกะทิเทใส่ลงไปเลยจ้า ตอนทำน้ำกะทิราดนะจ๊ะ ไม่ต้องให้กะทิเดือดมากนะจ๊ะทุกคน หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะจ๊ะ คนๆๆส่วนผสมให้เข้ากันอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เราก็จะได้กะทิรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยจ้า ไม่ต้องให้หัวกะทิแตกมากเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นขั้นตอนต่อไปเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับวิธีการทำขนมเต้าส่วนจ้า นี่เรามาดูผลงานกันเลยนะจ๊ะ น้ำกะทิที่เคี่ยวไว้นะจ๊ะ ไม่แตกมันนะจ๊ะ และนี่ก็เป็นเต้าส่วนที่แสบทำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ น่าทานมากๆเลยจ้า นี่ยั่วๆเลยนะจ๊ะ สายขนมหวานก็เข้าแล้วนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้ทำกับข้าวนะจ๊ะ ตอนนี้มาตักเสิร์ฟได้เลยจ้า นี่ยั่วๆเลยนะจ๊ะ แสบอยากให้ทุกคนลองทำทานดูนะจ๊ะ สูตรนี้ง่าย ๆ เลยจ้า พร้อมตักเสิร์ฟความอร่อยแล้วจ้าสำหรับเมนูในวันนี้ขนมหวานเต้าส่วนสไตล์แม่แสบนะจ๊ะ นี่ยั่วๆเลยจ้า แสบอยากให้ทุกคนลองทำทานดูนะจ๊ะ เดี๋ยวแสบจะแปะสูตรไว้ให้นะจ๊ะ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วขั้นตอนนี้เราก็ต้องมาชิมเลยจ้า นี่ยั่วๆเลยนะจ๊ะ คนๆให้กะทิเข้ากันเลยจ้า สีสันน่าทานมากๆเลยนะจ๊ะ อื มอร่อย หวานกลมกล่อมมากๆเลยจ้าสำหรับคลิปนี้แสบหวังว่าทุกคนจะถูกใจสายขนมหวานนะจ๊ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ คลิปวิดีโอหน้านะจ๊ะว่าแสบจะมีเคล็ดลับอะไรดีๆ หรือว่าเมนูอะไรเด็ดๆ มานำเสนอทุกคนนะจ๊ะ ตอนนี้ขอตัวทานก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า